เสิร์ฟไป ออกนะคะแบบพอลูกมันเหลือลูกสุดท้ายนะทั้งโค้ชทั้งนักกีฬานะตื่นเต้นไปหมดเลยเนี่ยตอนนี้ 11-20 นะคะในเซตที่2ปทุมธานีเป็นฝ่ายได้เสิร์ฟค่ะ พอเหลือลูกเดียวนี้มันรู้สึกทะแม่งทะแม่งเนี่ยแบบเอาต้องรักษาทางด้านเก็บเสิร์ฟแล้วก็ผลของตัวเองให้ดีสักนิดนึงอ่ะ ชนะไปแล้วนะคะสำหรับ แก่งคอยของเรา2เซตรวดนะคะในเซตที่2นี้ชนะไป 21-12 ทำให้แก่งคอยของเราได้เข้าไปรอในรอบชิงชนะเลิศค่ะ